แต่ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่สามารถทำให้ครอบครัวทำให้สมาชิกภายในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์เนี่ยได้สดชื่นหวานฉ่ำและยำใจกันไปเมื่อวานนี้นะครับก็มีบาส NBA แข่งขันกันทั้งหมด3คู่ทางด้านหน้าช่องสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็น่าจะสุขสมหวังกันไป2คู่ที่วางไว้ให้ทางด้านหน้าช่องให้ลองพอร์ตแลนด์แล้วก็ให้ไปทางด้านเมมฟิสกริซลี่ส่วนในครอบครัวจัดสเต็ป3ให้กันแตก2วันติดๆแล้วยังไม่อยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ได้ยังไงให้ไปสกอร์สูงทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียให้ไปต่อเมมฟิสกริซลี่โอ้โหเกือบนะครับจบ2 quarter แรกนึกว่าจะเป็นงานยากละแต่ quarter 3และ4ครับก็ถือว่าฉายแววจามอแรนไม่ลงไม่เป็นไรเรายังมีทางด้านเจเลนแจ็กสันจูเนียร์เนสมอนเบนสามารถช่วยกันทำแต้มให้เราสดชื่นกันไปครับให้ไป12แต้มจบ13แต้มและอีกหนึ่งคู่ครับให้ลองพอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์ก็สดชื่นกันไปขนาดนี้ใครที่อยากจะเข้าครอบครัวนะครับ add ไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 หรือใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆในแต่ละวันมาเป็นครอบครัวกันสำหรับเช้านี้เริ่มแต่เที่ยงคืนเลยก็มีบาส NBA เนี่ยแข่งขันกันแบบละลานตาเลยทีเดียวมีทั้งหมด14คู่14คู่ในวันนี้ผมคัดสรรมาให้วันนี้3คู่ทางด้านหน้าช่องถูกใจจัดขัดใจสวน ไปเริ่มกันเลยครับคู่แรกไปที่ทางด้านฟินิกซ์ซันวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมพ่อมดอย่างวอชิงตันวิซาร์ด rate เปิดมาในวันนี้ 2.5 13 แต้มตรงนี้ทางด้านฟินิกซ์ซันเอง5เกมหลังสุดก็ชนะไป3เกมแพ้ไป2เกมส่วนทางด้านวิซาร์ดเองเนี่ยแพ้มาแล้ว13เกมติดต่อกันละวันนี้ครับ rate เปิดมาอาจจะดูแพงหน่อยแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่มีอยู่อาวุธการทำลายล้างของฟินิกซ์ซันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุ๊กเกอร์แบรดลีย์บิลและว่าเควินดูแรนต์มีภาษีมีคุณภาพมากกว่าทางด้านวิซาร์ดอย่างแน่นอนวิซาร์ดก็พึ่งแค่ทางด้านจอร์แดนพูลแค่คนเดียวนะครับที่เหลือก็ไม่น่าจะมีพิษสงอะไรมากนัก13แต้มในวันนี้ที่เปิดมานะครับให้ไปต่อทางด้านฟินิกซ์ซันรับรองสดชื่นได้อย่างแน่นอนครับไปต่อคู่ที่2เลยมาที่คลีฟแลนด์คาวาเลียวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านฮูสตันล็อกเก็ตคู่นี้เพิ่งเจอกันมาหมาดๆเลยเป็นทางด้านล็อกเก็ตครับเฉือนเอาชนะไปได้แค่1คะแนนเท่านั้นวันนี้นะครับต้องกลับมาแข่งที่ในบ้านของคลีฟแลนด์คาวาเลียถือว่าเป็นแมตช์ล้างตากับ rate ที่เปิดมาวันนี้ครับ3แต้ม 3.5 ตรงนี้ถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะขาดตัวทำคะแนนอย่างเอมรี่มูฟวี่ไปแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านจาเรตอาเลนแล้วก็ดูแวนมิเชลน่าจะพาทีมเอาชนะจรวดข้ามฟากได้ที่ 4 คะแนน ขอมองที่ทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียได้เลยครับ ไปต่อคู่สุดท้ายเลยนะผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทางด้านเมมฟิสกริซลี่เป็นการแข่งขันแบบ 2 เกมติด แต่ไม่ได้เดินทางไปไหน วันนี้ต้องเปิดบ้านเจอทีมทางด้านยูทาห์แจ๊สที่ผู้เล่นบาดเจ็บเริ่มกลับทยอยกลับมาแล้ว แต่วันนี้ทางด้านเจ้าบ้านต้องเช็คฟิตจามอแรนว่าจะมีโอกาสลงสนามมากน้อยแค่ไหน เมื่อเช้านี้ทำท่าจะลงแต่ก็ไม่ได้ลง วันนี้นะครับมีโอกาสมากๆที่จามอแรนจะลงสนามเลทที่เปิดมาวันนี้ครับ 11 แต้มก็ยังเชื่อว่าทางด้านเมมฟิสกริซลี่ที่ปีนี้มาตรฐานดีเหลือเกิน จะเอาชนะยูทาห์แจ๊สได้มากกว่า 12 แต้มขึ้นไป ฝากด้วยนะครับ 3 ทีมตัวนี้ถูกจะจัดขัดใจสวน ย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ ใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับ แอดไลน์มาที่ @pai7 ได้เลยชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ โอ้โห ให้แตก 2 วันติดขนาดนี้ ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ใครที่ตามผมในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี เจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ